ปลาร้าทอดบ่จ้ายำบ่จ้า
พูดดังๆ สวัสดีค่ะหน่อย
เดี๋ยว
อ่า
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่นัทวันนี้มาขายของที่
ใช่ไหม
อะไรตลาดอะไรนะ
อืม
หนองแวงท่าวัด กำลังกินข้าวครับตั้งร้านเสร็จแล้วครับ
เหนื่อยมากนะ
เหนื่อยมาก ก็ตอนนี้ก็ประมาณ
อืม
บ่ายสามครับบ่ายสามจะสามยี่สิบ
ขายปลาร้าหน่อย
ก็มีคนมาด้วยครับคนหนึ่งก็คือเจ๊ปอ ค่ะ น้องปอมาขายน้ำนะครับ ใครผ่านมามาแวะชมได้นะครับมาอุดหนุนหน่อยนะครับ นี่ร้านประฝนครับ ขายยำขายปลาร้าทอดนะครับ นี่ก็เป็นร้านขาย อะไรเนี่ยขายขนม แถวบ้านเขาเรียกขนมลังผึ่งป่ะครับ
ไอ้แม่เราสิแม่มาขายของเมื่อเมื่อเลย แม่มาซอย
ปอวันนี้ขายหมดไหม นี่ก็บรรยากาศตลาดนะครับ ร้านขายยังตั้งไม่หมดนะครับ ก็ตลาดใหญ่อยู่นะครับเจอกันที่ตลาดหนองแวงหนองหนองแวงท่าวัดนะครับ วันนี้วันพฤหัสครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนหน่อยนะครับ นี่ครับกินอย่างเดียวครับ เหนื่อยไร
ข้าวเช้า
อืม
กินเป็นข้าวเช้า
มีข้าวเช้าใช่ไหมเนี่ย
ยำหมูทอด
น้องแฝดก็มาแล้วนะครับแต่
ให้คุณยายเลี้ยงไปก่อน
ให้คุณยายเลี้ยงไปก่อน
เดี๋ยวไปเอาตอนเย็น
ป๊าป๊ามาส่งแต่เช้าเลยประประมาณแปดโมงเช้านี่แหละป๊าป๊ามาส่ง หลับมาหลับมาตลอดทางเลย
กินกับปลาร้าทอดลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
มีปลาร้านะครับมีกับปลาร้ากินเองเลย
ปลาร้าปลาจีน
นะครับปลาร้า ปลาร้ายังขายอยู่นะครับสนใจสั่งได้นะครับ ทั้งเพจน้ำฝนแฟนเพจอีทเองแฟนเพจ สั่งได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ